อจริสูตร ว่าด้วย การเที่ยวแสวงหาคุณโทษ และเครื่องสลัดออกจากธาตุสี่ พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วได้ตรัสว่า
ดูกราภิกษุทั้งหลาย เราได้เที่ยวแสวงหาความแช่มชื่นแห่งปฐวีธาตุ ได้พบความแช่มชื่นแห่งปฐวีธาตุนั้นแล้ว เราได้เห็นความแช่มชื่นแห่งปฐวีธาตุเท่าที่มีอยู่ ด้วยดีแล้ว ด้วยปัญญา เราได้แสวงหาโทษแห่งปฐวีธาตุ ได้พบโทษแห่งปฐวีธาตุนั้นแล้ว เราได้เห็นโทษแห่งปฐวีธาตุเท่าที่มีอยู่ด้วยดีแล้ว ด้วยปัญญา เราได้แสวงหาเครื่องสลัดออกแห่งปฐวีธาตุ ได้พบเครื่องสลัดออกแห่งปฐวีธาตุนั้นแล้ว เราได้เห็นเครื่องสลัดออกแห่งปฐวีธาตุเท่าที่มีอยู่ ด้วยดีแล้ว ด้วยปัญญา เราได้แสวงหาความแช่มชื่นแห่งอาโปธาตุ ได้พบความแช่มชื่นแห่งอาโปธาตุนั้นแล้ว เราได้เห็นความแช่มชื่นแห่งอาโปธาตุเท่าที่มีอยู่ ด้วยดีแล้ว ด้วยปัญญา เราได้แสวงหาโทษแห่งอาโปธาตุ ได้พบโทษแห่งอาโปธาตุนั้นแล้ว เราได้เห็นโทษแห่งอาโปธาตุเท่าที่มีอยู่ด้วยดีแล้ว ด้วยปัญญา เราได้แสวงหาเครื่องสลัดออกแห่งอาโปธาตุ ได้พบเครื่องสลัดออกแห่งอาโปธาตุนั้นแล้ว เราได้เห็นเครื่องสลัดออกแห่งอาโปธาตุเท่าที่มีอยู่ ด้วยดีแล้ว ด้วยปัญญา เราได้แสวงหาความแช่มชื่นแห่งเตโชธาตุ ได้พบความแช่มชื่นแห่งเตโชธาตุนั้นแล้ว เราได้เห็นความแช่มชื่นแห่งเตโชธาตุเท่าที่มีอยู่ ด้วยดีแล้ว ด้วยปัญญา เราได้แสวงหาโทษแห่งเตโชธาตุ ได้พบโทษแห่งเตโชธาตุนั้นแล้ว เราได้เห็นโทษแห่งเตโชธาตุเท่าที่มีอยู่ด้วยดีแล้วด้วยปัญญา เราได้แสวงหาเครื่องสลัดออกแห่งเตโชธาตุ ได้พบเครื่องสลัดออกแห่งเตโชธาตุนั้นแล้ว เราได้เห็นเครื่องสลัดออกแห่งเตโชธาตุเท่าที่มีอยู่ ด้วยดีแล้ว ด้วยปัญญา เราได้แสวงหาความแช่มชื่นแห่งวาโยธาตุ ได้พบความแช่มชื่นแห่งวาโยธาตุนั้นแล้ว เราได้เห็นความแช่มชื่นแห่งวาโยธาตุเท่าที่มีอยู่ ด้วยดีแล้ว ด้วยปัญญา เราได้เที่ยวแสวงหาโทษแห่งวาโยธาตุ ได้พบโทษแห่งวาโยธาตุนั้นแล้ว เราได้เห็นโทษแห่งวาโยธาตุเท่าที่มีอยู่ด้วยดีแล้ว ด้วยปัญญา เราได้แสวงหาเครื่องสลัดออกแห่งวาโยธาตุ ได้พบเครื่องสลัดออกแห่งวาโยธาตุนั้นแล้ว เราได้เห็นเครื่องสลัดออกแห่งวาโยธาตุเท่าที่มีอยู่ด้วยดีแล้วด้วยปัญญา ดูกราภิกษุทั้งหลาย ตราบเท่าที่เรายังไม่ได้ทราบชัดตามความเป็นจริง ซึ่งความแช่มชื่น โดยเป็นความแช่มชื่น ซึ่งโทษโดยความเป็นโทษ ซึ่งเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกแห่งธาตุทั้งสี่เหล่านี้เพียงใด เราก็ปฏิญาณไม่ได้ว่า เป็นผู้ได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์เพียงนั้น แต่เมื่อใด เราได้ทราบชัดตามความเป็นจริง ซึ่งความแช่มชื่น โดยเป็นความแช่มชื่น ซึ่งโทษโดยความเป็นโทษ ซึ่งเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกแห่งธาตุทั้งสี่เหล่านี้ เมื่อนั้น เราจึงปฏิญาณได้ว่า เป็นผู้ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ อันหนึ่ง ญาณทัศนะได้เกิดขึ้นแก่เราว่า วิมุตติของเราไม่กำเริบ ชาตินี้เป็นชาติที่สุด บัดนี้ การเกิดอีกย่อมไม่มี
จบ อจริสูตร